สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หญิงก็สิพาพี่พาน้องมาเข้าป่ายูคาค่ะมาหาเห็ดผึ้งขมค่ะ เฮาไปเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดขมมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ดอกแบบนี้กำลัง เอ่อต้มแซ่บนะคะบ่ค่อยขมปานใดนะคะ คันหมู่เป็นดอกกีๆสิขมกว่านะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้สิขมกว่านะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกบักใหญ่ ขาตุปุอยู่ค่ะ อันนี้มันบานนะคะบ่ทันเฒ่าเดะค่ะพี่น้อง ยังแข็งๆอยู่ค่ะ มื้อนี้เอ่อเห็ดผึ้งขมออกบ่ค่อยหมู่ใหญ่ปานใดค่ะ เพราะว่าเราเก็บไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง มีพอได้เก็บอยู่ค่ะ แต่ว่า เอ่อก็ห่างนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกแหล่ๆแบบนี้งามๆค่ะ เหลียวเหลียวบ่ชัดนี่ว่าแม่นใบไม้เดะค่ะ ค่ะ อันนี้อีกหมู่หนึ่งค่ะ สีบ่คือกันค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล ค่ะมันคือกันกับใบไม้เนาะค่ะ ลางเที่ยย่างกายโง่กลับคืนมาก็พ้อคือเก่านะคะ ว่าแม่นเห็ดบ่หลายบ่ได้แท้เห็ดหลายนะคะ แต่ว่าเราเหลียวบ่เห็นนะคะ เพราะว่า มันถูกแสงแดดนะคะ หมู่นี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แต่ดอกแข็งๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ กีมันนะคะมีแต่กีใหญ่ๆ อันนี้เป็นเห็ดตับเต่านะคะ เห็ดผึ้งตับเต่า นี่ค่ะ เฒ่าทิ่มหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่สามดอกส่ำนี้ค่ะ เก็บมาครึ่งทางก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บต่อค่ะ นี่เป็นเห็ดลวกนะคะ เห็ดไผ่นะคะ ค่ะพี่น้องเบิ่งสามกีนี่ค่ะ ตาฮักบ่ค่ะ คันบ่น้อยหลายก็สิเอาอยู่นะคะ แต่คันน้อยก็จ่งไว้ท่ามันใหญ่นะคะมื้อรุนก็มาเก็บใหม่ เบิ่งค่ะ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเก็บช่วยกันเด้ค่ะ เบิ่งค่ะกี้นี่ คันเหลียวบ่ดีก็บ่เห็นนะคะ อันนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง ลี้อยู่ใบไม้อะค่ะ ใกล้สิเฒ่าถิ่มแล้วค่ะหมู่นี้ แต่ก็เอาคือเก่านะคะ เพราะว่าเอาไปต้มมันก็กินได้นะคะ ต้มใส่กันนะคะ คันบ่เปื่อย คันมันเปื่อยหยังก็บ่เอานะคะ นี่ค่ะเบิ่งค่ะ หลายหลายค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่ามันสิบ่หลาย เบิ่งค่ะ มันลี้อยู่ใน เอ่อ หนามนะคะ มีแต่หนามนี่นะคะเนี่ย อืม